一前一后，
เย้
嘿。
สวัสดีครับเที่ยวไต้หวันกับwanlopคลิปนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลสาบสุริยันจันทราครับ อยู่นานโพครับบรรยากาศ วันชาติไต้หวันครับนักท่องเที่ยวเยอะเลยครับวันนี้ สะพานนี้จักรยาน ให้จูงเอาครับ เมื่อกี้ เจอบิ๊กไบค์กลุ่มใหญ่ครับ กับมอไซค์ฉลองวันชาติ รื่อเย่ทานหรือว่าทะเลสาบสุริยันจันทรา สวยงามมากครับ
可能要在这里中间比较拍的比较可以照到差不多，哎，前景，那怎么办？
什么？
单车要放哪里？
不能啊！不能如果你要靠边。
小三八。
วันนี้สภาพอากาศดีครับแดดไม่ค่อยแรง เหมาะกับการเดินเล่นครับ
哇，宝
ทะเลสาบสุริยันจันทรา
绿色的，好想拍
น้ำเป็นสีเขียวมรกตสวยงามมากครับ
宝绿色的，挺水。走吧，你为什么不是拍子？
ที่นี่เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวครับ เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวของทะเลสาบสุริยันจันทราที่สวยงามมากครับ เวลาเราพูดจะมีเสียงกึกก้องครับ มีเอ็กโคด้วย ว้าว ข้างหน้าวิวสวยงามมากครับ น้ำใสมากครับ ว้าว มีปลาด้วย สีเขียวมรกตครับ น้ำในทะเลสาบ ที่นี่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สำหรับโยเหรียญขอพรครับ ตอนนี้เราพร้อมจะออกเดินทางแล้วครับ
我老公很聪明，坐那一边。
นับถอยหลังแล้วครับประตูปิดแล้ว ครับ ซึบซึบซึบเรียบร้อยครับ พร้อมออกเดินทาง ค่อยๆครับค่อยๆ เอาหาอีเตียน เริ่มแล้วครับวิ่งแล้วฟูด
哎呦我的妈哟！
โย
我老公，
ป้าปูผ้า
我不敢看。 <laughs>
โอ้ตอนออกตัวเร็วมากครับ ดูวิวด้านหลังครับ วิวด้านหลัง
我要看哪里？
看上面就好了，眼睛闭起来啊，怕这眼睛闭起来。ตอนออกตัวดูเร็วครับพอวิ่งขึ้นเนินมา ก็จะช้านิดนึงครับ ด้านล่างครับเป็นวิวทะเลสาบ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ ตอนลงดูเร็วมากครับตอนขึ้นช้ามาก ผ้าปูผ้า กลัวไหม <laughs> 没什么
很像是。
也是很安全的啦。ครั้งแรกครับที่มานั่งกระเช้าไฟฟ้าอยู่ที่ทะเลสาบสุริยันจันทรา
哦，刚换诶。那个起白毛的样子，它的是有造型，它的是鸭子。那，哎，你怎么这样？你可以走前进啊，你要不要在前面站着？也很好看呐、啊。
危险，万一他中一边的翻呢？
不会。
你干嘛？
我拍他们的，去拍他们干嘛？